ขั้นตอนสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ
ครับหลังจากทำดอกกุญแจนะครับไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับสังเกตจากไฟรูปรถสีแดงกระพริบนะครับเมื่อเราเสียบกุญแจนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าไปนะครับ บิดกุญแจ on นะครับสังเกตนะครับ จะมีไฟรูปรถ สีแดงกระพริบรัวๆนะครับยังสตาร์ทไม่ได้นะครับเงียบนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับโปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการรีเซ็ตระบบ immobilizer นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจเก่าที่หายนะครับจะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเสียบกุญแจ บิด on นะครับสังเกตนะครับไฟรูปรถสีแดงนะครับที่เคยกระพริบนะครับก็ดับลงนะครับถ้าดับลงก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Mazda นะครับทุกรุ่นนะครับทำกุญแจรถหายหมดนะครับมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้าช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับกุญแจหายกุญแจเพิ่ม รถสตาร์ทไม่ติดนะครับแก้ไขให้ได้หมดทุกกรณีนะครับ